สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแหมวันนี้เราพูดถึงเรื่องสีสันกับพลังธรรมชาติกันดีกว่านะคะหลายท่านบอกว่าเอ๊ะวันนี้เป็นวันสีมงคลสีโน่นสีนี่และมันจะใช้ได้แค่วันนั้นเหรอแล้วถ้าวันอื่นๆเราไม่ได้เอาตามระบุสีสันแล้วสีที่มีอยู่มากมายยิ่งกว่าสีรุ้งในโลกนี้เราจะไปใช้ประโยชน์อะไรมันเป็นสีอัปมงคลนั้นหรืองั้นท่านผู้ชมคะถ้าพูดถึงในแง่ของพลังธาตุธรรมชาติแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสีสันดอกไม้หรือสีของอะไรก็ตามล้วนมีผลต่อชีวิตของเราทั้งสิ้นเพียงแต่ว่าเรานำมาใช้ให้เป็นนะคะแม้ทั้งดอกไม้สีสันในวันนี้เรามาดูเรื่องพลังดอกไม้สีส้มกันดีกว่านะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคะสำหรับดอกไม้ที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่ขณะนี้นะคะนี่ก็คือสีส้มค่ะท่านผู้ชมสีส้มนั้นในแง่ของวิชาฮวงจุ้ยรวมพลังสามศาสตร์เราก็มาจากเรื่องของวิทยาศาสตร์ธรรมชาติและเรื่องของอิงหลักธรรมหลักสัจธรรมและที่อธิบายได้ด้วยเหตุผลนะคะสำหรับท่านที่เป็นผู้ที่มีความรู้ด้านศิลปะนะคะหรือน้องๆหรือเยาวชนทุกท่านที่ติดตาม รับชมรายการนี้นะคะจะเห็นว่าสีส้มนั้นถ้าหากว่าเราจะเป็นการวาดภาพก็แล้วแต่เราก็จะต้องใช้สีสองสีมาผสมกันโดยหลักนะคะนั่นก็คือใช้สีแดงแล้วก็สีเหลืองมาผสมกันจะเป็นส้มอ่อนหรือส้มเข้มก็แล้วแต่นะคะขึ้นอยู่กับว่าท่านจะใช้ส่วนผสมของสีแดงมากน้อยแค่ไหนถ้าใช้สีแดงมากมันก็จะเป็นส้มเข้มนะคะแต่ถ้าใช้สีแดงน้อยหน่อยมันก็จะออกไปค่อนข้างจะเป็นสีเหลืองซะมากกว่านะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นถ้าที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นสีส้มนะคะลักษณะของสีส้มนี่ท่านผู้ชมคะ ถ้าในแง่ของวิชาฮวงจุ้ยรวมพลังสามศาสตร์แล้วเราจะถือว่าเป็นนัยยะของพลังที่ให้กับมีผลกระทบต่อคลื่นความคิดของมนุษย์ที่ได้อยู่ได้เห็นได้รับพลังนี้ทุกวันทุกวันหรือคือบ่อยครั้งในแต่ละวันหรือในหลายวันหลายเดือนหลายปีนะคะ สีส้มอันนี้ไม่ว่าจะเป็นสีจากดอกไม้ประเภทใดก็ตามหรือจะเป็นดอกไม้จริงดอกไม้ปลอมหรือจะเป็นสีสันอย่างอื่นแต่ในวันนี้เราพูดถึงเรื่องของสีจากดอกไม้นะคะ ดอกไม้ทุกสีล้วนจะมีพลังต่อชีวิตและคลื่นความคิดของมนุษย์ทุกผู้ทุกคนนะคะถ้าเราได้เห็นเป็นประจำและเห็นบ่อยๆท่านผู้ชมคะ สีส้มนั้นเป็นสีที่ถ้าเป็นภาพรวมก็คือให้วิสัยทัศน์ภูมิปัญญาแก่ผู้ที่ได้สัมผัสหรือได้รับพลังนั้นเป็นบ่อยครั้งในแต่ละวันหรือในแต่ละเดือนได้เจอสีส้มนี้ทุกวันทุกวันหรือบ่อยครั้งมากกว่าคนที่นานๆเจอครั้งนะคะสีส้มทำไมถึงบอกว่าเป็นวิสัยทัศน์ภูมิปัญญาเพราะว่าเกิดจากส่วนผสมสีแดงและสีเหลืองดังกล่าวข้างต้นสีแดงนั้นก็คือเป็นการให้พลังของความแอคทีฟความกระชุ่มกระชวยนะคะก็คือเปรียบได้ในยะกับแสงอาทิตย์นั่นเองนะคะแสงอาทิตย์นั่นก็คือความร้อนหรือเปลวไฟที่แบบร้อนสูงสุด ส่วนสีเหลืองที่มาผสมนั้นก็คือหมายถึง ด้านการให้สติคือความนิ่งความสงบคิดก่อนทำคิดก่อนดำเนินการก็มาจากตัวแทนของพลังธาตุดินหรือถ้าโบราณก็ถือว่ามาจากพลังของแสงจันทร์เพราะก็มองว่าแสงจันทร์ที่เราเห็นนั้นจะเป็นสีเหลืองอ่อนมองแล้วเย็นตาเย็นจิตคลื่นความคิดก็สบายกายสบายใจนั่นเองนะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นจะบอกได้เลยว่าเอ่อการที่เราเอาสองสีเนี่ยมารวมกันไม่ว่าจะโดยธรรมชาติของดอกไม้จากการผสมพันธุ์กันหรือโดยการธรรมชาติก็ตามนะคะท่านผู้ชมเป็นการที่ให้วิสัยทัศน์ภูมิปัญญานั่นก็คือให้มีสีแดงความแอคทีฟกระชุ่มกระชวยอย่างพอเพียงผสมกับการมีสีเหลืองก็คือสีของธาตุดินนะคะที่ทำให้ไฟกับดินในสัดส่วนที่ผสมกันก็ทำให้เป็นมีความมัชฌิมาปฏิปทาคือปานกลางคิดก่อนทำคิดก่อนดำเนินการคิดก่อนพูดนะคะเพราะฉะนั้นก็คือด้วยเหตุและผลนำร่องเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะผิดพลาดหรือโอกาสที่จะใช้ความก้าวร้าวรุนแรงหรืออารมณ์ร้อนรุ่มไปทำร้ายหรือไปตัดสินใจในการงานผิดพลาดหรือการใช้บริหารการจัดบริหารการจัดการลูกน้องหรือบุคลากรที่ไม่ถูกต้องก็จะไม่เกิดขึ้นนะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถึงบอกว่าสีส้มเนี่ยเป็นสีที่วิสัยทัศน์ภูมิปัญญาทำอะไรไม่ผิดพลาดก็คือคิดแล้วก็ทำด้วยอย่างเหตุผลตัดสินใจได้อย่างฉับพลันแต่มีเหตุและผลด้วยไม่ได้ใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งแต่ถ้าเป็นสีแดงบางคนก็อาจจะไร้ความร้อนแรงอารมณ์เป็นที่ตั้งเอาแต่ใจตัวเป็นหลักแต่ถ้าถ้าใช้สีเหลืองอย่างเดียวก็อาจจะคิดแล้วย้ำคิดย้ำทำอาจจะขาดความเชื่อมั่นไปก็ได้ถ้าสีเหลืองมากเกินไปนะคะเพราะฉะนั้นการที่เป็นสีส้มนี่ก็จะส่วนผสมก็จะเป็นไปด้วยสีแดงกับสีเหลืองถ้าอยู่ในส่วนผสมสัดส่วนที่พอเหมาะเป็นสีส้มที่สวยงามนะคะนั่นก็คือไฟกับดินอยู่ในพอประมาณเพราะฉะนั้นบุคคลที่มีความคิด มีธาตุไฟและธาตุดินในคลื่นความคิดอย่างพอเพียงพอประมาณบุคคลคนนั้นจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและก็หมายถึงคุณภาพชีวิตก็จะดีขึ้นด้วยนะคะเพราะว่าเป็นคนที่มีความแอคทีฟทำอะไรก็มีการคิดรอบคอบก่อนดำเนินการจะไม่เป็นคนที่อืดหรือเบื่อหน่ายในชีวิตและก็เป็นคนที่เรียนรู้ตัดสินใจอะไรได้เร็วด้วยเหตุและผลเอ่อเรียนรู้อะไรได้เร็วสามารถพัฒนาการได้เร็วไม่ช้าว่างั้นเถอะค่ะแต่ถ้าสมมติว่าเป็นสีเหลืองอย่างเดียวเนี่ยจะเป็นคนที่อาจจะทำมากไปนะคะก็จะกลายเป็นลักษณะคนขี้กลัวขาดความเชื่อมั่นกลัวนู่นกลัวนี่ไม่กล้าทำหรืออาจจะเป็นแค่ถ้าเป็นนักบุญก็อาจจะทุกอย่างก็กลัวบาปกลัวบาปไปหมดหรือไม่ได้เดี๋ยวกลัวคนอื่นเสียใจกลัวคนอื่นเดือดร้อนถ้ามันมากไปนะคะในการทำธุรกิจในการดำเนินชีวิตทางโลกนั้นก็ไม่สามารถจะเดินต่อไปพบกับความรวยและความสุขที่ถูกต้องและชอบธรรมได้เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมคะเรื่องของสีสันทุกสีที่มีบนโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นสีจากดอกไม้ประเภทใดก็ตามหรือสีจากหลังคาบ้านสีจากทุกสิ่งที่เราเห็นรอบตัวล้วนมีประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตและธุรกิจทั้งสิ้นค่ะถ้าเราใช้เป็นใช้ถูกโอกาสที่จะนำพาซึ่งความสุขและความรวยมาให้กับเรานั้นย่อมเกิดขึ้นได้ทุกสีไม่เฉพาะว่าต้องมานั่งดูว่าวันนี้สีอะไรที่เป็นสีมงคลวันนี้ต้องเป็นสีอะไรที่ถูกโฉลกถ้าทำอย่างนั้นก็ถือว่าท่านจะเสียโอกาสไปมากทีเดียวละค่ะเพราะฉะนั้นเรามาเลือกดูดีกว่าว่าวันนี้เราต้องการจะใช้สมองในการสั่งการหรือเข้าที่ประชุมเราก็ใช้สีส้มเป็นหลักสิคะจะช่วยทำให้เรากล้าคิดกล้าแสดงออกด้วยเหตุและผลอย่างมีสติและกล้ารับฟังความคิดเห็นต่างของคนอื่น ไม่ใช่ว่าใครแย้งเราเราฟังไม่ได้ อันนั้นคือใช้ธาตุไฟอย่างเดียวนะคะ หรือบางคนก็บอกว่าฉันจะยึดติดอันเดิมก็คือ เอ่อ ใช้แต่สีเหลืองอย่างเดียว แล้วเราก็ใจนิ่งๆ ก็ไม่ยอมรับความเปลี่ยนแปลง งั้นเราก็จะไม่ทันการ เพราะฉะนั้นใช้สีส้มคือแดงกับเหลืองผสมผสานกันในการดำเนินชีวิตธุรกิจ โอกาสที่เราจะกลายเป็นคนที่ว่าเบิร์นเอาท์ ขาดพลังในการดำเนินชีวิตก็จะไม่เกิดขึ้นนะคะท่านผู้ชม แต่ถ้าสีแดงมากไปก็จะกลายเป็นคนอารมณ์ร้อนรุ่มก้าวร้าว ตัดสินใจผิดพลาดได้ง่าย เพราะฉะนั้นทุกสีแล้วค่ะท่านผู้ชม ล้วนมีโอกาสและก็ให้ประโยชน์กับเราทั้งสิ้นสีแดงถ้าเราใช้ในโอกาสวันที่เราเบื่อหน่ายวันที่เราท้อแท้ก็สามารถนำมาช่วยให้เราได้มีพลังเกิดขึ้นได้นะคะ โดยเฉพาะคนที่กำลังเป็นโรคอ่อนเพลียท้อถอยผิดหวังในชีวิตก็พยายามเอาสีแดงมาช่วยก็ได้นะ หรือวันศุกร์ที่ท่านเหนื่อยเหนื่อยในจากงานก็ใช้สีแดงได้แต่อย่าแดงมากเกินไปนะคะ อาจจะทำให้ยิ่งเครียดจัดเกินไป แล้วก็ส่วนสีอื่นๆก็ไม่ว่าจะเป็นสีเขียวสีเหลืองสีชมพูอะไรก็แล้วแต่นะไว้โอกาสหน้านะคะดิฉันก็จะนำมาเล่าสู่กันฟังเพราะว่าเรื่องของสีจากดอกไม้เนี่ยเอามาช่วยแก้ปัญหาและป้องกันปัญหาและเสริมความปรารถนาได้ค่ะและเดี๋ยวมีโอกาสหน้าดิฉันก็จะนำให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้มาเห็นถึงอิทธิพลของสีเหลืองเช่นกันค่ะว่าเรามาช่วยแก้ปัญหาในบ้านให้ท่านได้อย่างไรบ้างจากดอกไม้อะไรแล้วเรามาติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านดับความร้อน หรือความเบื่อหน่ายในชีวิตและธุรกิจหรือปัญหาด้านเศรษฐกิจอะไรก็แล้วแต่ที่บอกว่าตอนนี้ค่าใช้จ่ายแพงหรือความคิดเห็นแตกต่างกันก็แล้วแต่นะคะเราหันมาใช้พลังจากสีธรรมชาติจากดอกไม้หรือสิ่งรอบตัวเราให้เป็นประโยชน์กันดีกว่านะคะและชีวิตเราก็จะมีความสุขและมีสีสันที่ใช่นำไปสู่ความสุขความร่ำรวยที่ชอบธรรมและยั่งยืนได้โดยที่ไม่มีปัญหาขัดแย้งกับใครได้นะคะอย่าลืมติดตามฮวงจุ้ยรวมพลังสามศาสตร์โดยดิฉัน Trinate ทางตาที่สาม Trinate channel นี้นะคะรู้แล้วใช่รู้แล้วชอบนะคะดูฟังแล้วชอบก็อย่าลืมแชร์และบอกต่อกันเยอะๆนะคะแล้วก็เพื่อที่จะไม่พลาดโอกาสในการติดตามเพื่อได้มีเสียงระฆังกดกดติดตามกด subscribe นะคะแล้วพบกันคราวหน้านะคะสวัสดีค่ะ